อ้าวโห สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาเวล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ก็พามาชมด่านนะครับรถไฟทะเลเนาะด่านง่ายนะครับเตดแรก ของอ่าเลเวลเก้าสิบนะครับจากทีมเดินทางไกลนะครับ ก็ ไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับแต่ว่าลองพามาชมก่อนละกันนะครับ ในลูกเล่นด่านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากว่ามันจะเอาแหลมของมันทิ่มแทงเรานะครับ เพื่อนเราตีตรงนี้แล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ย สามห้าได้หรือเปล่านะครับกลัวว่า น่านไง ไปติดจนได้ เสือเขาล้างสถานะได้หรือเปล่า <laughs> ยังไงเขาก็ตายนะครับ นี่อันนี้คืออันนี้คือ โอ้ยสองล้านเปลี่ยนอาวุธมาแล้วเหรอ ยังโดนถูเลย โอ้โหโหโหดูนะฮะนี่คือพลังสามล้านนะ ยังโดนถูขนาดนี้คิดดูพี่กิตตอนนี้ก็อัพพลังมาก็ สามล้านหกนะครับสามล้านหกหมื่นแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตายแล้วตายแล้วพี่กิตเรียบร้อย ยืนยงซะเหลือเกินนะพ่อคุณ <laughs> ถ้าพลังเข้ามากันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะผ่านนะครับพลังสักสามล้านมาด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะ ก็มีเต่าคุมเชิงอยู่นะครับเราต้องตีตัวข้างหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าตีตัวข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าเต่ามันจะตายไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเต่าไม่ตายเนี่ยโอ้โหนั่นหมายความว่าเราก็ต้องสู้กับเต่าอีก อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้พี่ เอาว่าเอ้ยตายเว้ยว่าไงเต่างอย เรียบร้อย <laughs> ชอบพามาลองของนะพี่ <laughs> โอ้ ก็นะครับผมนะ จะยังไงนะครับก็ว่ากันไป ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมก็จะมาสอนและเล่นนะครับก็นั่นแหละดูเพื่อความบันเทิงนะครับ จริงๆแล้วเราก็ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็เป็นคลิปที่เฮฮานะครับกันไปเนาะผู้เพื่อนก็จะได้เห็นกันบ้างนะครับมือใหม่เขาก็อยากจะเห็นด่านไกลๆนะฮะและจะได้มีกำลังใจเนาะเล่นขึ้นมานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ เอ้ามันผ่านแล้วเหรอ มันไม่ให้กดยกเลิกอ่ะ นะยังจะเอาอีกนะ ยังจะสู้นะครับผมเออเอาเอาก็เอา ล่ำลาแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> รอดูนะครับว่าจะไหวเปล่าหรือว่าไงมันต้องตีเต่าเปล่า ตำแหน่งดีมันขยับไม่ได้เลยเหรอครับเนี่ยอยู่ข้างหน้า มันขยับไม่ได้เลยเหรอ บัลละเอยเจริญละนะครับผม ซัดเข้า <laughs> มีการยิงโค้งนะครับผมแล้วผมจะยิงโค้งไงวะเนี่ย ชิบหาย โอ้โห แช่ไม่ได้ด้วย <laughs> ว่าจะแช่ให้สักหน่อยนะครับมันไปโดนอะไรวะทำไมมันเอ้ยมันปกติมันก็น่าจะแช่ได้เนาะรัศมีในการแช่มันก็กระจายออกนี่ เฮ้ยเกินไปแล้วด่านเนี้ยอะไรก็โอ้โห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  สองล้านนี่คือแบบภายในหนึ่งวินะครับเพื่อนๆพี่น้อง ดันพี่แกได้ไปอยู่ข้างหน้าด้วยนะโอ้โหแทนที่จะได้จะได้ลองแบบผ่านหรือเปล่านะเออเตะแรกผ่านนี่มีลุ้นมีลุ้น อืมผมว่าก็ต้องตีตัวข้างหน้านั่นแหละนะผมว่าเพราะว่าเต่าสังเกตดูเห็นป่ะเมื่อกี้มันโจมตีมา มันก็ไม่ค่อยเข้านะแต่ว่าพอไอ้สองตัวข้างหน้ามันตายแล้วเนี่ย จัดหนักเลยนะฮะ เดี๋ยวดูอีกที นี่ไงครับ สองตัวข้างหน้าแม่งโคตรโหดเลย เชดเชดเขาเรียกเชดเปล่า ตัวอะไรวะตามมันเละๆหน่อยนะฮะ เอาดิเอาดิ จะยังไงกับด่านนี้ยังไงมามาได้ทุกได้ทุกเมื่อได้ทุกเมื่อ ฮะ ก็ผมว่าต้องพลังสามล้านขึ้นนู่นแหละนะครับถึงจะไปสามคนได้อะ ไปสามคนแล้วก็อาจจะผ่านก็ได้นะชิบหายแล้วกูอยู่ข้างหน้าวาย โดนประเดิม <laughs> โอ้แต่ด่านมันน่าเล่นจริงนะครับเพื่อนๆพี่น้องคือแบบ อือหือมันน่ามันน่าแบบน่าน่าผ่านอ่ะเออดูมีสายลุงด้วยนะครับถ้าใครมองดีจะเห็นว่าในด่านมีสายลุงนะ ตรงเมฆอะตรงก้อนเมฆเห็นปะ <laughs> โคตรสวย ปั๊บปั๊บปั๊บ เวลาเรายิงอ้อลืมบอกไปนะครับว่าเวลาเรายิงติดหัวบอสเนี่ยจะทำให้เราติดคีดีขึ้นนะ แล้วก็เวลาที่เรายิงมุมเก้าสิบโดนหัวศัตรูนะครับเวลาที่เราไปต่อสู้อ่ะก็จะติดคีดีแล้วก็ แรงขึ้นนะครับมันโดนแรงขึ้นนะ เหมือนกับเกมยิง เอฟ พี เอส อ่ะเนาะเรายิงหัวมันก็ทำให้คนอื่นเขาตายไวขึ้นนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเนาะระบบเกมเกมก็ทำออกมาคล้ายๆกันนะผมว่า เอาว่าเอาว่าเอาว่ามีลุ้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องในด่านนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาละละละความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดนะครับ <laughs> เออโหแม่งด่านโคตรสวยจริงชอบชอบ เอาไปเป็นเอาไปทำปก YouTube ดีไหมเนี่ย <laughs> ล่มลื่นดีจริงๆนะครับ เอาโห อันนี้ผมว่าถ้าพลังสามล้านมาด้วยกันแล้วเอาค้อนมาสักสามคนเนาะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือขนาดว่าเขาแบกผมแค่คนเดียวนะ ยังขนาดนี้เลยนะครับ เออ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 เอาละบาทรอดสองถ้ารอดสองนี่มีโอกาสไปเตะสองนะครับเพื่อนพี่น้อง จังหวะนี้ต้องเป็นกำลังใจแล้วแหละ อะไรมาลือโควิด ใครคุยอะไรกันเนี่ยเนี่ย โคโยเต้อะไรอะไรโคโยเต้พ่อ โอ้ดู ไอเต่าข้างหลังนะครับแบกปืนคกด้วย พร้อมบวกบอกเลยว่าถ้าผ่านผ่านผ่านเจ้าเจ้าสองตัวแรกนี่มานี่ก็พร้อมบวกเออว่ะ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 เฮ้ย ฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้วยังไงล่ะครับมาสิครับเอาแล้วสุดยอดสุดยอด เยี่ยมกูดเยี่ยมกูด โอ้โหเฮียเต่าไม่โคตรอึด อะไรวะน่า ตีเข้าสามพันห้า จะบ้าหรือเปล่า โอ้โหเต่าแม่งโคตรอึด เออ สามหมื่นห้าสองหมื่นสอง ใช่ป่ะเมื่อกี้สัตว์เลี้ยงเข้าไปตบนี่หว่าสัตว์แค่สัตว์เลี้ยงตบก็สองหมื่นแล้วคิดดูเหอะ โอ้โห ตีเข้าหมื่นสามหมื่นเจ็ด โอ้โห แล้วโดนกลับมาทีเป็นแสนนะครับ <laughs> สะท้อน damage ดีจริงๆ ก็ต้องผ่านเจ้าเต่านี้ไปเนาะ โดยการที่เนี่ยแหละครับ ผมว่าเซตค้อนเนาะ เซตศรัทธานะครับ ค้อนเพิ่มเลือดเนี่ยมีประโยชน์มาก ในด่านหลายๆด่านที่เราจะต้อง เอาไปเพื่อฮิวเลือดนะครับ เพื่อที่เราจะตีบอส ด่านนั้นๆผ่านไปนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับเนี่ยถ้าเอาพาเอ่ยถ้าเอาค้อนมากันเยอะๆแล้วพลังในด่านนี้ผมว่าน่าจะเกินสอ่าสองล้านก็น่าจะมาได้อยู่นะ แต่ว่าต้องมีคนหนึ่งคนใดนะฮะ พลังสักสองล้านกว่าขึ้นหรือสามล้านนะครับ ไม่งั้นอาจจะไม่ผ่านนะ เพราะว่าคนแรกยังไงก็โดนทิ่มตายนะฮะ แต่ถ้าถ้าจะให้ชัวร์เลยก็ต้องพลังสามล้านขึ้นนะ คนที่อยู่ด้านหน้าจะตายเลยอ่ะผมว่า แล้วคนอีกสองคนข้างหลังก็ต้องห้ามยิง เขาเรียกว่าอะไรยิงแบบยิงโดนเพื่อนอ่ะ โอ้โห เต่าจะตายแล้วครับ แต่ดันไม่ตาย อย่าบอกนะว่ามีการรีเลือดอีก โอ้โห อะไรลูกเล่นมันจะขนาดนั้น ผมว่าเกมนี้ยังไงก็อัปเดตมาเวลร้อยห้าสิบน่าจะถึงอะ เกมนี้ผมว่าอยู่นานนะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาก็เติมเนาะ เล่นกันหลายประเทศอยู่นะครับ ไทยเราก็เติมแล้วก็เล่นกันนะ เอ้ย อะไรมันฮิวตลอดเลยวะ โหยังอึด ไม่ยอมตาย ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โห มันแม่งไม่ยอมตายวะ มันกระพริบกระพริบอะตอนเนี้ย สุดจัดจริงๆนะครับ โหอย่างอึดอะเต่างอย หายไปใส่พี่ <laughs> เฮ้ยเลือดมันขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ อะไรวะ หรือว่าเราต้องตีให้มันตายภายในไม่กี่เทิร์นก่อนที่มันจะรีเลือดอะไรงี้ป่ะ มีเทคนิคแบบนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ โหแม่งอย่างอึด โอ้โหตีเข้าสองโอ้โหฮิวเลยอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเป็นชั่วโมงแน่ เป็นชั่วโมงแน่กูอยู่กับมึงเป็นชั่วโมงแน่ไอเต่า <laughs> โอ้โหตีเข้าแค่สองหมื่นสามเวลามึงเอ้ยเวลามันฮิวเลือดทีนะครับ จะมึงจะกูอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยไม่สุภาพเลยเนาะอือ ต้องขออภัยกับเพื่อนพี่น้องด้วยนะครับถ้าหากว่ามีเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีขึ้นไปเนี่ยควรได้รับการแนะนำนะครับผม <laughs> ปกติอายุสิบสองนี่แหละนะครับ ด่ากัน ด่ากันกระจุยกระจายอะเด็กเดี๋ยวนี้อ๋อ นะครับธรรมดาเนาะคำพูดของคนเรานะครับก็มีบ้างนะ เอาละเริ่มตีขึ้นสามหมื่นเนาะ เฮ้ยทำไมมันฮิวขึ้นเรื่อยๆวะไม่ไม่มีเทคนิคอะไรเลย มันบั๊กเหรอใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นวะ ดูดิตีเข้าแค่สามพันสอง นกตบไปยังแรงกว่าบวกหมื่นขึ้นมาอีกแล้ว ต้องตีตัวเองหรือเปล่า ลองคอมเมนต์ดูบ้างดิเราอะ <laughs> เราแนะนำให้ตีตัวเองนะครับ เผื่อมันมีลูกเล่นอยู่ในนั้นไงใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกโอ้ <laughs> ต้องลองอ่ะเนี่ยเห็นป่ะมันเหมือนมันฮิวเรื่อยๆอ่ะถ้าเราถ้ามันกระพริบแบบนี้ก็มันก็ไม่แน่เนาะอาจจะหลอกให้เราตีมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตีตัวเองขึ้นมามันก็ไม่แน่นะครับ ซัดตัวเองเข้าไปเออ ให้มันรู้ให้มันรู้ แม่งไม่มีผล <laughs> ลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะครับ เจ้าบอสตัวนี้ขนาดตีตัวเองแล้ว มันก็ยังฮิวอีก อะไรวะ หรือว่าห้ามให้สัตว์เลี้ยง ไปตี ใช่เหรอ เนี่ยเลือด เลือดก็เพิ่มเหมือนเดิมนะครับ เลือด เพื่อนเพื่อนร่วมทีมเราที่สู้อยู่นะฮะพี่กิต นะ ยังไงอันนี้ก็ อ่าเจ๊ปังจ้าสองล้านนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับบอสด่านนี้เนี่ยให้เหมือนป่าลึกยากเหรอครับ อาจจะมีเทคนิคอะไรสักอย่างอยู่อ่ะโอ้โห ลดลงอีกนิด ตับตับตับประมาณสามสิบป่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยดูมันเพิ่มเลือดขึ้นมาจะห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้เลยครึ่งแล้วแหละนะครับไม่ใช่ห้าสิบหกแล้ว ใครจะมาช่วยเรา ว่ากูอยู่กับบอสตัวนี้เป็นชั่วโมง <laughs> จะยอมอยู่กับมันสักหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยิงจนเบื่อบอกเลยแบบ แบบ แบบเออนะเอาที่สบายใจอะเออทั้งสองคนอะนะเอาที่สบายใจอะเออ เออตายสักทีเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้นฟะ หรือว่าต้องตีเต่าตายเป็นตัวแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว นั่นไงผ่านเฉย เอ้า อะไรวะ นึกจะผ่านก็ผ่าน โอ้โหผ่านเฉย จะมารีวิวซะงั้น จะมาพาชมด่านนะครับแต่ว่าผ่านเฉย ไม่เป็นไรนะครับต่อเตะสองดูดิว่าจะเป็นไง อุ่นใจ มันเกิดอะไรขึ้นว่างั้นเถอะ โอ้โหกูไปตัวแรกอีกแล้วไปตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้วโกโอ้โหรอบนี้เจอจระเข้ จระเข้มาแล้ว <laughs> จระเข้ติดไขลานด้วยเย็ดเคโคตรโหด จระเข้ เฮ้ยเฮ้ยมีแสงสีแดงอยู่ที่ตัวพี่กิจด้วยนะ โดนล็อกเหรอ โอ้โหโอ้โหมันล็อกแล้วเข้ามาพุ่งชนเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห จระเข้หรือจระแข่โคตรอืดเลย โอ้โหแล้วไอตัวนี้อืดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเจ้าเงือกอ่ะ โอ้โหจระเข้ ไอเค ไอเคมันวิ่งได้ครับ ไอเคมันป่วนอยู่ <laughs> โอ้ด่านนี้โคตรโคตรโหดเลย แค่ด่านง่ายนะเนี่ย พลังต้องสี่ล้านนู่นหรือมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหครึ่งหลอดเลย อืมรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องไปเลยเอาให้รู้เรื่องกันไปเลยเป็นยังไงครับ จะสู้อีกไหม หรือว่าจะถอย สู้ไม่สู้ <laughs> เอา สู้อีก เอาเว้ย ไปคนแรก ประเดิมคนแรก โหมันอึดเกินไปอ่ะ โอเคนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะจบคลิปให้แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่า พลังผมเนี่ยมันน้อยนะครับแต่ว่าพี่เขาก็พามาให้ชมเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขาก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าหรืออาจจะลงมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านเนาะก็มาลงอีกนะครับแต่ทีเนี้ย มันผ่านเตะแรกมาได้นะครับเตะที่สองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้คนที่พลังเยอะหน่อยเนาะก็อาจจะต้องพลังเท่าเขาแหละนะครับเพราะว่าเจ้าเงือกเนี่ยตีแรงมากนะครับ แล้วก็จระเข้เนี่ยก็วิ่งมาชนตลอดเลยนะ แถมล็อกเป้าด้วย ไอตอนที่มันล็อกเป้าอ่ะผมว่าต้องให้เพื่อนแช่มั้ง เห็นพี่กิตเขาบอกว่าอ๋อต้องแช่นะครับผมก็ว่าอยู่นะว่า ตอนที่มันล็อกเป้าก่อนที่มันจะมาเนี่ยมันยังเป็นโอกาส มันจะเป็นโอกาสแบบยังไงเขาเรียกว่าไงมันต้องสลับกันแช่มันต้องมีสามคนว่ะผมว่าไม่แน่นะครับ โอเคนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับถ้าผ่านยังไงเนี่ยจะมาลงคลิปให้อีกนะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับนะบ๊ายบายนะครับผม